ครับท่านผู้ชมครับมาถึงคู่ที่สามของรายการ นักชกไฟแดงสมเดช เอ็ม สิบหก ครับ นี่ที่เห็นอยู่ในขณะนี้ครับมาทำท่าทำทางครับน้ำเงินเสือหวลเล็ก ชอโสภิพงศ์ครับ ก็เป็นนักมวยที่ถือได้ว่าดาวรุ่งพุ่งแรงอีกคนหนึ่งเหมือนกันครับ ผู้ที่ให้เกียรติมอบรายพันตรีเฉลิมชัยมัจฉากรรมประจำสำนักเลขานุการกองบัญชาการทหารสูงสุดครับ ส่วนประวัติคุณสุรินทานิยากรจะเรียนให้ทราบเชิญครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสำหรับมวยคู่นี้พิกัดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์นะคะฝ่ายแดงนั่นคือสมเด็จ เอ็ม สิบหก ค่ะน้ำหนักชั่งเมื่อเช้าหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์ครึ่งลดไปสองปอนด์ครึ่งนะคะชื่อจริงคือศิลาศักดิ์กลิ่นมีอายุตอนนี้ยี่สิบสี่ปีค่ะเป็นชาวอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะคะชกมวยมาทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบสี่ครั้งชนะหนึ่งร้อยสองครั้งแพ้ยี่สิบเก้าครั้งและเสมอสามครั้งในครั้งล่าสุดนั้นชนะคะแนนธินกรสิทธิ์ครูชลินที่จังหวัดสงขลานะคะ ฝ่ายน้ำเงินนั้นคือเสือหวนเล็กชอโสภิพงศ์นะคะน้ำหนักชั่งเมื่อเช้าหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์พอดีค่ะชื่อจริงของเขาคือภัทรชัยเกิดทวีอายุตอนนี้สิบแปดปีนะคะเป็นชาวอำเภอสว่างอารมณ์จังหวัดอุทัยธานีค่ะชกมวยมาหกสิบสี่ครั้งชนะห้าสิบเอ็ดครั้งแพ้สิบเอ็ดครั้งและเสมอสองครั้งในครั้งล่าสุดนั้นเสมอกับเริงน้อยสวันชาติที่เวทีมวยราชดำเนินค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับวิลล่าคาเฟ่ปากซอยศูนย์วิจัยคืนนี้พบกับสุรชาติสมบัติเจริญวันที่เก้าธานินทร์อินทราเทพสิบสองจิ้งหรีดขาววงเทวันสิบห้าไมพิรมพรวันที่สิบเก้าอาภาพรนครสวรรค์นภาลัยเอนเตอร์เทนเมนต์ถนนบางขุนเทียนติดสถานีรถไฟบางบอนมีโชว์ตลกคาบาเร่กายกรรมคืนละห้ารอบนักร้องหนุ่มสาวกว่าสองร้อยชีวิตโชว์ทั้งสองสาขานะครับมีโชว์ไม่มีชาร์จบริหารงานโดยเฮียเบิ้มนะครับแล้วก็ข่าวดีสำหรับผู้ที่ใช้สีทุกท่านวันนี้สีซุปเปอร์โค้ดจัดรายการซุปเปอร์โค้ดซุปเปอร์คุ้มลุ้นรับเงินสดมูลค่าสามสิบบาทห้าสิบบาทและร้อยบาท เมื่อคุณซื้อสีซุปเปอร์โค้ดชนิดใดก็ได้ตัวแทนจำหน่ายสีซุปเปอร์โค้ดทั่วประเทศนะครับงานนี้ร้อยทั้งร้อยรับรองรวยทุกคนรีบๆหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่ารายการซุปเปอร์โค้ดซุปเปอร์คุ้มลุ้นรับร้อยแจกตั้งแต่วันนี้ถึงสามสิบเอ็ดสิงหาคมเชิญคุณองอาจใจทัศน์คุณครับ
ก็มาดูกันนะครับเสือหวน เสือหวนเล็กนะครับฝ่ายน้ำเงิน นี่คนละตัวกับเสือหวนเอากฤษนะครับนักชกที่ดาวรุ่งพุ่งแรงขึ้นมาในขณะที่ฝ่ายแดงนั้นก็เจ้าเก่าครับสมเด็จ เอ็ม สิบหก เป็นนักมวยที่ประเภทว่าถูกใจแฟนๆครับแพ้หรือชนะก็ตามนี่มาแฟนมวยตู้ติดตามชมเขาครับ เขาชกมากับเสือหวนเอากฤษนี่ผลัดกันแพ้ชนะเที่ยวนี้ขอเสือหวนเล็กบ้าง ก็มาดูกันว่าหัวจิตหัวใจเป็นอย่างไรร่างกายฝีมือใช้ได้ครับความหนักหน่วงความสด ขึ้นชกวันนี้กับสมเด็จนี่เขาบอกว่าดูว่าหัวใจเป็นอย่างไรเท่านั้นเอง ถ้าหัวใจสู้กล้าล่ะครับ ก็ยันกับสมเด็จได้ เพราะว่าแน่นอนว่าร่างกายนั้นต้องแข็งแกร่งกว่าสมเด็จแน่ละครับ แต่หัวใจต้องอยู่ที่ฝ่ายแดงเขา โอ้โหแข้งเหน็บเข้าไป แข้งซ้ายตลอดกรรมการปิยะเหลงสุดใจครับ มาดูว่าสมเด็จจะมีลูกเก๋าอะไรบ้างให้กับ ทางด้าน เสือหัวเล็ก จดจำเอาไว้ครับ <laughs> ว่าอย่างนั้น แข้งซ้ายอีกแล้วแม่สมเด็จรับหนักเยอะๆไม่ไม่ดีนะครับ อัดเข้าไปที่ขอบกางเกงเนี่ยเต็มๆทีเดียว แข้งซ้ายมากันซ้ายไม่อยู่ลำบากครับนี่ยกแรกเท่านั้นเอง ทำท่าไม่กลัวซะด้วยทางด้านเสือหัวเล็ก ตู้แล้วซ้ายเหน็บไปอีกแล้วซ้ายทีหนึ่ง สมเด็จต้องต้องเอาคืนบ้างปล่อยไว้เดี๋ยวเดี๋ยวได้ใจ โอ้โหแต่ว่าแม่ ใจของทางด้านเสือหัวเล็กมาถึงตรงนี้นี่ก็บอกว่าสู้ครับ ก่อนขึ้นเวทีก็ยืนยันกับพรรคพวกบอกวันนี้สู้เต็มที่ แต่สู้แล้วจะเต็มที่หรือเปล่าต้องดูกันอาศัยความสดครับ แข้งซ้ายโอ้โห สมเด็จ ออกอาการเหมือนกันนะ น่านน่าน ตีหน้ายักษ์เข้าใส่ นักมวยนั้นก็บอกว่า หมดยกที่หนึ่งครับ
ครับท่านผู้ชมครับเจวันคาเฟ่หรือเจ้าพระยาหนึ่งคาเฟ่ครบสูตรที่สุดในประเทศไทยท่านต้องการอะไรอย่างไรในแบบไหนก็มีให้ท่านพร้อมสับสำหรับท่านชายคืนนี้พบกันที่เจวันคาเฟ่อยู่ถนนศรีอยุธยาพญาไทนะครับ ก็มูลนิธิศรีรัตนโกสินทร์ขอเชิญร่วมบริจาคบูชาเหรียญรัชกาลที่ห้าแมมมอธหมื่นปีประดิษฐกรรมล้ำค่าทางประวัติศาสตร์จากช้างแมมมอธนับหมื่นปีรายได้สมทบทุนมูลนิธิช่วยประโยชน์สาธารณกุศลบริจาคได้ที่ธนาคารกรุงเทพจำกัดทุกสาขา
ครับก็เมื่อสักครู่นี้ทางด้านคุณดิเรก บอกว่ามอบเงิน สามพัน บาทนะครับไม่ได้ สองพัน บาทจากเจวันหรือว่าเจ้าพระยาหนึ่งนะครับ โอ้โหเอาละสมเด็จ สมเด็จฝ่ายแดงครับ เสือหัวเล็กฝ่ายน้ำเงิน ต้องลุยแล้วครับปล่อยให้สมทางด้านเสือหัวเล็กออกแข้งบ่อยๆแล้วไม่ได้แล้วครับจุกครับ จุกแล้วก็เจ็บโอ้โหรับเต็มๆ อ้าวยังพยายามใจแข็งเข้าใส่ เสือหัวเล็กจะป้องอยู่ไหมโอ้โหแต่ว่ามาดีเหลือเกินเอ้าแข้งซ้ายไปอีกแล้ว เป็นมวยซ้ายครับดูว่าสมเด็จจะเตะต่อยยากไหมเอ้าตียากเข้าใส่ไม่สนครับ เขาบอกว่านักมวยนี่บางครั้งบางทีเจ็บต้องทนต้องเก็บเอาไว้ครับเก็บอาการ เลือดออกในปากก็ต้องอมเอาไว้หรือกลืนเข้าไปเลยครับ อย่ามาแสดงอาการเจ็บให้คู่ต่อสู้เห็นไม่ได้ เสือหัวเล็กยังมีสมาธิมั่นอยู่ในขณะที่สมเด็จก็เข้าแล้วครับ บุกเข้าไป พยายามหาลูกเล่นครับ ใช้ลูกเล่นที่มีอยู่เลยอ๋อโอ้โหแต่ว่าดอกแต่ละดอกแข้งแต่ละทีนี่ โอ้โห อย่างนี้แหละครับภาษามวยที่ก็เรียกว่าเข้าเนื้อเนื้อครับ ป้างเข้าไปอีกแล้ว ไม่ปิดไม่บังนี่ จะยืนถึงห้ายกไหมสมเด็จ อ้าวมีมีหลบมีหลอกบ้าง รับอย่างเดียวไม่ไหวครับ ไม่ใช่กระสอบทรายนะ ตรงนั้นโอ้โห โดนอีกแล้ว สมเด็จพยายามอยู่ชิดตัวครับไม่กลัว โดนมาเยอะแล้ว สมเด็จพยายามเปลี่ยนเข้าไปสมเด็จฝ่ายแดงครับเสือหัวเล็กน้ำเงินแข้งซ้าย โอ้โหเต็มเต็มเอาสมเด็จมาใช้หมัดช่วยขึ้นมาได้ไหมออกแข้งขึ้นก้านคอนั่นลูกเก๋ายังมีครับ แม้ว่าจะไม่สดเหมือนกับเพิ่งปลิดมาจากขั้วแต่ว่ายังมีความเก๋าอยู่ เสือหัวเล็กวันนี้ขึ้นชั้นมาครับ แข้งซ้าย เรียกว่าซ้ายอย่างเดียวละ เอาได้ไหมสู้ได้ไหม ซ้ายอย่างเดียวแล้วปิดไว้ กาดสูงเข้าไว้อย่าตกนะครับ ชกกับสมเด็จนี่ต้องหัวใจมาก่อนครับ ถ้าใจไม่สู้ถอดใจเมื่อไหร่เสร็จเขา ถ้ามีใจหรือว่าใจสู้นี่ได้ลุ้นแล้วครับ หมดยกที่สอง ครับก็โอ้โหดูเลยครับทางด้านสมเด็จก็ยังมีลูกเก๋าลูกแก้ปัญหาเฉพาะหน้าดีอยู่นะครับแม้ว่าเสือหัวเล็กจะออกแข้งซ้ายได้ตูมตูมตูมครับ แต่อย่างที่เรียนไปแล้วว่าชกกับสมเด็จนี่หัวใจต้องมาก่อนครับมาดูว่าทางด้านเสือหัวเล็กหัวใจจะยังคงแน่นแล้วก็ปึกอยู่หรือเปล่าครับ
แอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะมอบเงินสวัสดิการแผลแตกเข็มละห้าร้อยบาทน็อกคู่ต่อสู้ด้วยศิลปะแม่ไม้มวยไทยนะคะเตะก้านคอศอกกลับเข่าลอยมอบเงินสวัสดิการ หนึ่งหมื่น บาทจระเข้ฟาดหางแอนตาซินจ่าย สามหมื่น บาทค่ะเมนดาห้าร้อยยาถ่ายพยาธิกล่องสีเหลืองเม็ดเดียวครั้งเดียวมอบเงินสดให้แก่นักมวยคู่เอกคู่ละ สองพัน บาทค่ะ
แล้วก็เรียนให้ท่าน
ครับแฟน
อ๋อนี่นะครับเรียนให้ท่านชาท่านผู้ชมทราบนะครับว่าน้ำดื่มแร่เพื่อสุขภาพน้ำดื่มแร่ระนองตราเฟชชอยมอบน้ำแร่ให้กับนักมวยทุกคู่ครับติดต่อจำหน่ายที่ แปด แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ เจ็ด สอง สี่ ครับ
ก็ยกที่สามครับ สมเด็จ เอ็ม สิบหก เจ้าเก่าครับ จอมลีลาของศึกเจ้ามวยไทยฝ่ายน้ำเงินนั้นเสือหัวเล็กชอโสพิพงศ์ก็เป็นนักชกที่เรียกว่าชกประจำเวทีแห่งนี้ล่ะแล้วก็กระดูกแข็งแกร่งขึ้นมาฟอร์มดีฟอร์มสด วันนี้ ขึ้นชั้นมาสู้กับสมเด็จครับ แล้วก็สู้ได้ดีทีเดียว สองยกที่ผ่านมานั้นถือได้ว่า สร้างความเจ็บปวดให้กับสมเด็จเยอะครับโดยเฉพาะแข้งซ้ายเหน็บไปที่ชายโครงนั่นแหละครับ สมเด็จนี่ต้องพลิกตำราหมดแล้วครับเปิดหมดทั้งเล่มตอนนี้หันมาสู้กับทางด้านเสือหัวเล็ก ด้วยครับทั้งแข้งทั้ง หมัด เสือหัวเล็กไม่กลัวซะด้วยดูดิครับโอ้ยแข้งซ้ายแต่ต้องมีแต่ครับ อย่าหยุดนะครับชกกับเสือสมเด็จนี่ต้องหยุดไม่ได้ ดูเลยครับยิ่งโดนแกก็ยิ่งเดิน ธรรมดาแล้วทางด้านสมเด็จจะมีลูกเตะขา วันนี้เสือหัวเล็ก ไม่เปิดโอกาสเลยครับ เอาละครับเริ่มปิดเริ่มปิดนี่แสดงว่าชักมีอาการเหมือนกัน เริ่มปิดเริ่มบังนี่ รับตลอดไม่ได้ บวก โอ้โหเตะเตะแรงๆ ว่าวางแผนมาดีเหลือเกินครับทางด้านเสือหัวเล็กเตะไปที่ขอบกางเกงนั่นแหละเป้าหมายเข้าทุกที อ้าว สมเด็จยังคงเบียดเบียดมาก็โดนครับ แต่ว่าสู้ นี่เป็นนักชกที่ชกสนุกครับทางด้านสมเด็จได้เฮแฟนๆได้เชียร์ หมัดหนึ่งสองเข้าไปอีกอ้าวล่ะครับและก็เป็นมวยเชียร์ขึ้นด้วย มาเสือหัวเล็กนี่แกก็ทรหดครับ แข้งซ้าย เล็งไปขอบกางเกงอย่างเดียวเพียเพียเพียครับ โดนอีกแล้วโอ้โห สมเด็จนี่บังไม่ทัน ก็ชักจะเพลาๆไปนิดนึงครับ <laughs> ทางด้านสมเด็จเพราะว่าเดินเข้าไปทีไรนี่โดนทุกที โดนอีกแล้วอ้าวมาแลกกัน หัวใจของสมเด็จนั้นสู้อยู่แล้วล่ะครับ หมดยกที่สาม ยกที่สามนั้นดูครับทางด้านสมเด็จแม้จะลุยเข้าไปแต่ว่าเสือหัวเล็กฝ่ายน้ำเงินไม่กลัวครับสมาธิแกแน่วแน่เหลือเกินปากเข้าไปตรงขอบกางเกงนั่นแหละเป็นปืนแดงหมดแล้วครับช้ำเพราะว่าใต้ขอบกางเกงมันมีเนื้อหนังมังสาอยู่สมเด็จเองก็แหมเจ็บเหมือนกันนะครับ
ครับท่านผู้ชมครับทุกวันพฤหัส ท่านนักกอล์ฟที่ใส่เสื้อสีเขียวมาเป็นก๊วนห้าคนจะเสียค่ากรีนฟรีท่านละห้าร้อยบาทหลังเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีที่สนามเนชั่นแนลพาร์ครามอินทราโทรศัพท์ เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า สาม ศูนย์ หก ศูนย์ ทำบัตร ก็เวอร์ออนไลน์ฟรีนะครับ แล้วก็ขอเรียนให้ท่านพุทธศาสนิกชนได้ทราบว่ามูลนิธิศรีรัตนโกสินทร์ขอเชิญร่วมบริจาคบูชาเหรียญรัชกาลที่ห้าแมมมอธหมื่นปีประดิษฐกรรมล้ำค่าทางประวัติศาสตร์จากงาช้างแมมมอธนับหมื่นปีรายได้สมทบมูลนิธิช่วยประโยชน์สาธารณกุศลบริจาคบูชาได้ที่ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนทุกสาขาทั่วประเทศครับ
ศึกมวยไทยต้านยาเสพติดคืนนี้ที่สนามมวยบ้านดอนแก้วอำเภอเสน่เสริมงามจังหวัดลำปางครับก็เป็นมวยการกุศลสจเสงี่ยมแก้วลังกาเป็นผู้จัดนะครับใครอยู่ใกล้ก็ไปชมกันได้ยกที่สี่อ้าวแล้วครับสมเด็จลุยต้องลุยแล้วครับพักสองนาทีนี่ได้น้ำได้ท่า เสือหัวเล็กยังคงปักหลักมั่นทีเดียวปิดปิดอยู่ไม่อยู่อ้าวบวก แม่แข้งซ้ายแกถือเป็นที่เด็ดประจำวันเลยครับทางด้านเสือหัวเล็ก สมเด็จก็พยายามหลอกล่อนะครับต่อยล่างต่อยบนโอ้โหแกออกอาวุธแต่ละทีน่ากลัวครับ อ้าวโดนเหมือนกันไม่ใช่ไม่โดน เสือหัวเล็กมีหมัดด้วย ม่านบอกแน่จริงเข้ามาดิพี่ ชักชักชักเหนื่อยเหมือนกัน <laughs> สมเด็จ โอ้โหวันนี้เสือหัวเล็กนี่แกแข็งแกร่งครับ ไฟไฟล่าสุดนี่สมเด็จก็ชกกับเสือหวนเอากฤษนี่สนุกครับ พลิกไปพลิกมา วันนี้นี่ขึ้นมาเจอกับเสือหวนเล็ก แข้งซ้ายอีกแล้ว ไม่ปิดเลยครับตั้งแต่ยกแรกๆโดนตรงตรงจุดนั้นตลอด ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันทางด้านสมเด็จ ตำรามีกี่เล่มกี่เล่มนี่ งัดออกมาใช้หมดแล้วละครับ แต่ว่าเสือหัวเล็กแกแกนิ่งเหลือเกินแข้งซ้ายเหน็บ มาเป็นมวยนี่ซ้ายดีเหลือเกินครับป้าบเข้าไปอีกแล้ว แล้วก็สมเด็จนี่ชกกับมวยซ้ายทีไรก็เรียบร้อยทุกทีเหมือนกันครับเหนื่อย ไม่ใช่อะไรครับเหนื่อย ยังมีลุ้นอยู่เวลายังไม่หมดระฆังยังไม่ตีครับ ขอให้โดนจังๆสักทีนะ เสือหัวเล็กก็ยังคงย้ำครับต้นขาบ้างขอบกางเกงบ้างที่เอวนะครับ กรรมการปิยะเหลงสุดใจครับบนเวที ไม่เดินอยู่แล้วครับทางด้านเสือหัวเล็กฝ่ายน้ำเงินรอรอให้พี่มาหา นี่เข้ามาแล้วเป็นยังไงครับโดนดิ แต่ว่าเสือโอ้ยสมเด็จเข้าไปก็ออกอาวุธนะครับ เสือหัวเล็กก็โดนไม่ใช่ว่าไม่โดนเพียงแต่ว่าแม่กสดเหลือเกินครับ นาทีนี้นี่ สุดยอดทีเดียว หมดยกที่สี่ ก็มาดูกันครับมาในยกที่สี่ที่ผ่านไปนั้นออกมาต้นๆนี่สมเด็จนะครับครับปึงปังทีเดียวตีทำท่าน่ากลัวแต่ว่าวันนี้ตีหน้ายักษ์เข้าใส่แล้วไม่ได้ผลครับ หน้ายักษ์ใช้ไม่ได้ครับอาวุธก็ใช้ไม่ได้เพราะว่าเสือหัวเล็กนี่แกมั่นสมาธิแน่วแน่เหลือเกินแถมออกแข้งซ้ายได้โอ้โหจังๆจะๆตลอดครับ
ค่ะและสำหรับโชว์ดีที่วิลล่าคาเฟ่คืนนี้นะคะพบกับทายาทราชาเพลงลูกทุ่งสุรชาติสมบัติเจริญ เก้า กรกฎาคมพบกับธานินอินทรเทพ สิบสอง กรกฎาคมพบกับจิ้งหรีดขาววงเทวัน สิบสี่ กรกฎาคมพบกับสุรชัยสมบัติเจริญและ สิบห้า กรกฎาคมพบกับไม้พิรมพรค่ะแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะมอบเงินสวัสดิการแผลแตกเข็มละห้าร้อยบาทน็อกคู่ต่อสู้ด้วยศิลปะแม่ไม้มวยไทยเตะก้านคอศอกกลับเข่าลอยมอบเงินสวัสดิการ หนึ่งหมื่น บาทจระเข้ฟาดหางแอนตาซินจ่าย สามหมื่น บาทค่ะเบนด้าห้าร้อยยาถ่ายพยาธิกล่องสีเหลืองเม็ดเดียวครั้งเดียวมอบเงินสดให้แก่นักมวยคู่เอกคู่ละ สองพัน บาทค่ะ
มาครับมาถึงยกสุดท้ายมีเวลาอีกสองนาทีเศษๆครับทางด้านสมเด็จ เอ็ม สิบหก ฝ่ายแดง จะใช้ลูกไม้อะไรมาสู้กับเสือหัวเล็กที่วันนี้ขึ้นมานี่มานิ่งเหลือเกินครับ อย่างนี้ต้องเรียกว่านิ่งนิ่งแล้วหัวใจร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยก่อนชกเขาบอกว่า ทุกอย่างมีพร้อมจะสู้สมเด็จได้ขึ้นอยู่กับหัวใจเท่านั้นแล้วก็แสดงให้เห็นว่าเสือหัวเล็กนี่หัวใจแกเต็มร้อยอยู่แล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับว่าเทศกาลงานวันจำปาดะนะครับวันที่สิบสี่ถึงวันที่สิบหก กรกฎาคมนี้นะครับที่ บริเวณ สนามมวยชั่วคราวโรงเรียนควนควนโดนจังหวัดสตูลนะครับก็จะมีรายการมวยนัดพิเศษ มวยไทยนานาชาติในวันที่สิบห้ามีถ่ายทอดทางทีวีด้วยนะครับแล้วก็เย็นๆกลางคืนคอนเสิร์ตลูกทุ่งครับสรินทรานิยากรคนที่พูดเกี่ยวกับเรื่องหมัดมวยให้เราฟังเนี่ยไปดูกันได้ครับตัวจริงเสียงจริงเป็นอย่างไรนะครับแล้วมีรุ่งสุริยาดาวมยุรีก็ไปร่วมแจมด้วยในคอนเสิร์ตลูกทุ่ง เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ กลางคืนครับวันที่สิบห้ากรกฎาคม งานนี้ก็จัดโดยสสธานินใจสมุทรและก็สสสนั่นสุธากูลครับ มีคุณสุรพลปั้นโฉมเป็นผู้ประสานงานอย่าลืมนะครับพี่น้องชาวใต้จังหวัดสตูลและจังหวัดใกล้เคียง เทศกาลงานวันจำปาดะครับโดยเฉพาะวันที่สิบห้านั้น มีมวยไทยนานาชาติชกกันให้ชมครับ คุณศิรินทายืนยันว่าวันที่สิบห้าไปพบพี่น้องชาวสตูลแน่
แน่นอนค่ะ
เอาละครับใครที่ยังไม่
ไปพร้อมงานเพลงชุดใหม่
เดินปกติแล้วเดินทางไปใต้บ่อยไหม
เมื่อก่อนนี้บ่อยค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้หาล้างลาไปนาน ตอนนี้ไปพร้อมกับผลงานเพลงชุดใหม่ที่จะไปฝากกันนะคะให้กำลังใจกันด้วย
อ่าครับก็ไปพี่น้องชาวใต้ไปชมกันครับตัวจริงเสียงจริงเป็นอย่างไรอ้าวมาดูบ้างตอนนี้ได้ยินเสียงปี่กลองรัวแล้วสมเด็จมีลูกฮึดแม่ก๊อกสุดท้ายเฮือกสุดท้ายเอ้ามายังได้ลุ้นอยู่ระฆังยังไม่หมดเอาล่ะขอหน่อยนะแม่นึกว่าทางด้านเสือหัวเล็กจะเผลอไม่เผลอครับอ่านี่ต้องชมทั้งคู่สมเด็จนั้นเป็นมวยที่ประเภทดาวค้างฟ้าแล้วครับถอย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 ไปนี่ไม่ใช่ว่าจะยอมนะเจ็บครับแยกเขี้ยวยิงฟันนี่โอ้ยแข้งของเสือหัวเล็กนี่หนักเหลือเกินใครไม่โดนไม่รู้แล้วครับต้องยอมรับการชกมวยนั้นถือไว้ว่าบางครั้งบางทีครับท่านผู้ชมต้องยอมรับสภาพเหมือนกันจะดันทุรังอย่างเดียวไม่ได้นี่ดันทุรังมา สามสี่ ยกแล้วครับสมเด็จเจ็บยกนี้ท้ออ่ะขออีกหน่อยนะได้ลูกฮึดกองเชียร์บอกว่าเอาหน่อยขออีกทีโอ้สุ่มเสียงหมดเหมือนกันครับโอ้ยแต่แฟนๆก็ยังชื่นชมในลีลาการชกอยู่ขอโทษขอโพยฟังเสียงครับเสียงปรบมือนะครับแม้ว่าสถานการณ์จะไม่ค่อยเอื้ออำนวยแต่ว่าแฟนๆก็ยังชื่นชมอยู่ครับทางด้านสมเด็จ เอ็ม สิบหก แล้วก็กรรมการปิยะชูมือให้เสือหัวเล็กชอโสพิพงศ์เป็นฝ่ายชนะคะแนนไปครับ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ นึกถึงมวยเก่า นึกถึงมวย โอ จี